เพียงแต่ว่าประเด็นของ rashford เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือช่วงเปิดฤดูกาลเขาไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับเพราะว่าไปผ่าหัวไหล่แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าหัวไหล่ของเขาอะนะครับมีการบาดเจ็บมานับร่วมปีแล้วครับเรามาย้อนดูหน่อยครับว่าอะไรมันคือสาเหตุแล้วทำไมเขาถึงสามารถทนเล่นมาได้เกือบเกือบปีโดยที่ไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดแล้วหลังจากนั้นเมื่อเข้ารับการผ่าตัดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นอย่างที่เราคาดหวังกันหรือเปล่า
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะได้ตัวคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามานะครับ แต่ว่าขุมกำลังอื่นๆ หรือว่าความหวังนะครับ มันก็ยังกระจายไปอีกหลายๆคนครับ อย่างเช่นเจดอนซานโชนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือมาคัสแรชฟอร์ดครับ เพียงแต่ว่าประเด็นของ rashford เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือช่วงเปิดฤดูกาลเขาไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับ เพราะว่าไปผ่าหัวไหล่แต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าหัวไหล่ของเขาอะนะครับมีการบาดเจ็บมานับร่วมปีแล้วครับสิ่งที่เราจะนำมาเล่าสู่ฟังวันนี้นะครับเรามาย้อนดูหน่อยครับว่าอะไรมันคือสาเหตุแล้วทำไมเขาถึงสามารถทนเล่นมาได้เกือบเกือบปีโดยที่ไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดเหตุผลมันคืออะไรแล้วหลังจากนั้นเมื่อเข้ารับการผ่าตัดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นอย่างที่เราคาดหวังกันหรือเปล่านะครับคำถามแรกก็คืออาการบาดเจ็บหัวไหล่สำหรับนักฟุตบอลเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนเพราะจริงๆแล้วฟุตบอลก็ก็เล่นด้วยเท้านะครับเล่นด้วยเท้าเล่นด้วยหัวอะไรก็ว่าไปแต่มันก็มีบางช่วงบางเวลาในสนามครับที่หัวไหล่เนี่ยสำคัญไม่แพ้กันเคยได้ยินคำว่าไหล่ชนไหล่ไหมครับนั่นแหละครับนั่นคือวิธีการที่ทำไมไหล่เนี่ยจึงถึงสำคัญไม่แพ้กับปัจจัยอื่นๆเวลานักฟุตบอลลงสนามเพราะจังหวะปะทะจังหวะแย่งบอลหรือจังหวะการช่วงชิงความได้เปรียบการใช้หัวไหล่เนี่ยแหละครับในการปะทะเข้าก่อนหรือเข้าไป อยู่ในพื้นที่ที่มันถูกต้องนะครับตามกติกาแล้วถือว่าถูกกฎไม่มีการฟาวล์และถ้าคุณทำได้ดีมันก็อาจจะสามารถเปลี่ยนเกมได้เลยครับเปลี่ยนจากเกมรับสู่เกมรุกอย่างรวดเร็วสามารถนำไปสู่เรื่องของการทำประตูได้เหตุผลตรงนั้นแหละครับมันเลยทำให้นักเตะในระดับอาชีพเนี่ยต้องเข้ายิมยกเวทสร้างกล้ามเนื้อไหล่เพื่อช่วยในการปะทะครับพร้อมกับต้องออกกำลังกายส่วนแกนกลางของร่างกายครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้น balance มากขึ้นอย่างไรก็ตามครับแรชฟอร์ดเนี่ยไม่สามารถออกกำลังกายที่หัวไหล่ได้เลยครับนับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนื่องจากไหล่ของเขานั้นมีอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงเพราะกล้ามเนื้อฉีกขาดครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่เกมแมนยูเต็ดเอาชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ครับที่กูดิสันพาร์คเมื่อต้นซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหลังจากเกมนั้นครับแรชฟอร์ดก็เริ่มมีปัญหาเจ็บไหล่แต่ยังไม่ได้มากมายอะไรนักกระทั่งมาถึงช่วงที่โปรแกรมมันเข้มข้นมากขึ้นลงเล่นถี่มากขึ้นซึ่งยูไนเต็ดเนี่ยแทบจะลงเล่นทุกๆสี่วันด้วยซ้ำไปจากที่เคยแบบเจ็บไม่ได้มากมายอะไรเจ็บพอทนได้ก็เริ่มหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เข้าสู่ช่วงของการเจ็บปวดอย่างจริงจังถึงขั้นว่าออกกำลังกายบริเวณหัวไหล่เนี่ยไม่ได้เลยนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นหลังจากเกมที่แมนยูเต็ดนั้นเปิดบ้านพ่ายให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวันที่สองธันวาคม สอง องพันยี่สิบ จากนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือ rashford ต้องฝืนครับลงเล่นต่อเนื่องจนกระทั่งจบฤดูกาลแล้วก็ไปถึงการช่วยทีมชาติอังกฤษลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ อีกด้วย รวมทั้งหมดนะครับทั้งซีซั่น rashford เล่นไป ห้าสิบเก้า เกมครับพร้อมกับผลงานยิง ยี่สิบเอ็ด ประตูแอสซิสต์อีก สิบห้า ลูกไม่เลวใช่ไหมฮะกับคนที่มีการบาดเจ็บเกือบๆครึ่งปีครับแล้วก็ต้องฝืนเล่นตรงนั้นมาแต่ถ้าลองไปถามเจ้าตัวนะครับ rashford ยอมรับเลยครับว่าตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยไหล่ของเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ไม่สามารถออกกำลังกายในส่วนนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าได้ก็แบบน้อยมากมันทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยลดลงเลยครับสิ่งที่เขาต้องทำก็คือก่อนลงเล่นเนี่ยต้องฉีดยาครับฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อหัวไหล่ครับเพื่อระงับการเจ็บปวดจุดนี้มันสะท้อนให้เห็นหลายๆเรื่องนะครับหนึ่งก็คือการแข่งขันที่มันคาบเกี่ยวกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับมันเลยทำให้โปรแกรมนั้นเตะถี่มากขึ้นและช่วงเวลาพักฟื้นก็ลดน้อยลงราวๆสี่วันต่อแมตช์เท่านั้นประการที่สองถ้าเรามองในเรื่องของศักยภาพมันต้องลดลงอยู่แล้วครับซึ่งฝั่งที่เจอผลกระทบมากที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละครับเพราะมันบ่งบอกเลยครับว่าขุมกำลังหรือคุณภาพระหว่างตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยมันยังมีช่องว่างอยู่นั่นหมายความว่าทีมไม่สามารถขาด rashford ได้จึงทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องทนเล่นครับแบกสังขารเล่นต่อไปคาบเกี่ยวตั้งแต่กลางซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ จนมาถึงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด คำถามต่อมาว่าเอ๊ะทำไมไม่ตัดสินใจผ่าตัดโอเคครับด้วยโปรแกรมที่มันถี่หรือตัวผู้เล่นตัวสำรองอาจจะทดแทนไม่ได้หรืออะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางแก้ไขที่มันดีที่สุดก็คือการเข้ารับการผ่าตัดครับเรื่องนี้นะครับทั้งตัว rashford เองรวมถึงทีมแพทย์ของยูไนเต็ดมีการประเมินมีการวิเคราะห์กันตลอดเวลาครับเกือบเกือบทุกสัปดาห์ด้วยซ้ำไปพวกเขาจะมีการเช็คสภาพของ rashford ครับว่าสามารถลงเล่นได้หรือเปล่าเพราะว่าตัวของ rashford ครับเป็นนักเตะที่ต้องเจอกับการปะทะจากคู่แข่งมากที่สุดคนหนึ่งของทีมครับด้วยตำแหน่งที่ต้องใช้ความเร็วใช้การโจมตีคู่ต่อสู้มันสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วครับที่ต้องโดนปะทะแต่ผลตรวจทุกครั้งเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ได้ถือว่าร้ายแรงจนเกินไปโดยเฉพาะในช่วง สามสี่ เดือนแรกก็ยังยิงประตูอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามครับเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆอาการมันก็เริ่มปรากฏและก็เริ่มหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆครับนอกจากนี้ยังมีอาการบาดเจ็บข้อเท้าเข้ามาเพิ่มเติมอีกคราวนี้ทีมแพทย์ของยูไนเต็ดเลยต้องมาประเมินอีกครั้งครับว่าจะเอายังไงดีเพียงแต่ว่าพอมาไล่เรียงข้อมูลกันแล้วนะครับการผ่าตัดหัวไหล่มีการเปิดเผยว่าไม่สามารถการันตีว่าจะหายขาดได้ประเด็นนี้เนี่ยถูกอ้างอิงจากทาง The Athletic ครับสื่อกีฬาออนไลน์ของอังกฤษเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งของแมนยูไนเต็ดก็เลยมองว่ามันยังไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะเสี่ยงเท่าไหร่แม้ว่าขั้นตอนการผ่าตัดนะครับในยุคใหม่เนี่ยมันจะดูสะดวกรวดเร็วครับเขาใช้คำว่าผ่าตัดแบบรูกุญแจครับก็คือเป็นการผ่าตัดแบบผ่านเครื่องมือขนาดเล็กครับส่องกล้องขนาดจิ๋วเข้าไปที่ศัลยแพทย์จะเจาะเข้าไปในกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ไปแก้ไขตรงนั้นสิ่งที่ได้ก็คือบาดแผลเนี่ยมันจะเล็กมากครับและใช้เวลาในการรักษาพักฟื้นน้อยกว่าการผ่าตัดใหญ่แต่อย่างที่บอกครับว่าสุดท้ายแล้วทีมแพทย์ก็ยังไม่สามารถการันตีได้ว่าผ่าเสร็จแล้วหายแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเลยทำให้แมนยูไนเต็ดค่อนข้างจะลังเลครับจนกระทั่งซีซั่นจบลงครับนั่นคือปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แน่นอนครับอาการของ rashford นั้นเริ่ม ไม่ค่อยดีแล้วครับมันยิ่งหนักลงเรื่อยๆนะฮะอาการของหัวไหล่แทบหมุนไม่ได้ความยืดหยุ่นแทบจะไม่มีเลยครับควบคุมไม่ได้เลยว่าอย่างนั้นแล้วกันและมันก็ส่งผลถึงฟอร์มการเล่นความเร็วที่เคยทำได้ก็ลดน้อยลงรวมถึงจิตใต้สำนึกของตัวเองซึ่งรู้อยู่แล้วครับว่าร่างกายมันไม่เต็มร้อยนะครับเพราะฉะนั้นการตอบสนองจากร่างกายเนี่ยมันก็ต้องลดน้อยลงด้วยและแน่นอนครับมันส่งผลถึงผลงานของตัวเองเพียงแต่ว่าหลังจากจบฤดูกาลมันก็คาบเกี่ยวเข้าสู่ศึกยูโร สองพันยี่สิบ ครับซึ่งมาคัส แรชฟอร์ดก็ยอมรับว่าเขาเขาไม่สามารถปล่อยให้โอกาสมันหลุดลอยไปได้ครับเพราะอังกฤษค่อนข้างจะมีความหวังในการลุ้นแชมป์ศึกยูโร สองพันยี่สิบ เจ้าตัวเปิดเผยเลยนะครับบอกว่าไม่มีสักครั้งเลยครับที่เขาคิดอยากจะถอยฉากออกไปเพราะมีการบาดเจ็บตรงหัวไหล่การเป็นนักเตะอาชีพรวมถึงมีความเป็นมืออาชีพนะครับไอ้ครั้นที่จะให้ไปหยุดเล่นในช่วงเวลาที่มันจำเป็นเนี่ยเขามองว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่มันถูกต้องเท่าไหร่ในขณะที่ตัวเขาเองก็อยากเล่นทีมก็ต้องการตัวเขาและเขาก็เชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยนะฮะสามารถสร้างความแตกต่างได้หรือเป็นความหวังในแกนรุกของทีมชาติอังกฤษได้ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยแรชฟอร์ดก็ยอมรับเขาว่าโอ้โหเล่นงานหนักหน่วงมากมันถึงขั้นว่าจากที่เคยเล่นเวทได้ตามปกตินะครับหลังจากที่มีปัญหานี้เข้ามานะครับเขาทำได้เป็นแค่ยกเวทได้วันละครั้งเท่านั้นเองบางครั้งก็ทำไม่ได้เลยมันเป็นบางวันครับบางวันก็พอยกได้แต่บางวันนี่คือยกไม่ได้เลยคาดเดาอะไรเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของตัวเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปเรื่องนี้สำคัญมากครับเพราะสุดท้ายแล้วแรชฟอร์ดก็ยอมรับว่าเราต้องรู้จักร่างกายของตัวเองว่าปกติแล้วเนี่ยมันมีขีดความสามารถขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษครับซ้อมเสร็จกลับบ้านพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มันถูกต้องเพื่อหวังว่ามันจะช่วยอะไรบางอย่างทำให้เขาได้ลงเล่นต่อไปแม้ว่าจะมีการบาดเจ็บตรงไหล่ก็ตามแต่อย่างที่เราทราบมันครับแม้ว่าอังกฤษจะผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็พ่ายจุดโทษให้กับอิตาลีเพียงแต่ว่าผลงานของแรชฟอร์ดกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าแบบโดดเด่นอะไรขนาดนั้นเขาเป็นหนึ่งในคนที่ยิงจุดโทษพลาดในนัดชิงชนะเลิศครับแล้วก็ผลงานในนัดอื่นๆก็แทบจะไม่ใช่เป็นตัวหลักลงเล่นเป็นตัวสำรองทั้งหมด ห้า เกมครับแต่ละเกมเนี่ยเล่นเต็มที่ไม่ถึง ยี่สิบห้า นาทีเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าการตัดสินใจไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบ มันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้อาการหนักขึ้นก็ต้องยอมรับตรงนั้นครับซึ่งสุดท้ายการแก้ไขที่มันถูกต้องก็คือผ่าตัดครับต่อให้เป็นการผ่าตัดที่ไม่มีการรับประกันผลรักษาก็ตามช่วงเวลา pre-season มันค่อนข้างกระชั้นครับเพราะมียูโร สองพันยี่สิบ เข้ามาคั่นกลางด้วยทำให้การเตรียมพร้อมเข้าสู่ซีซั่นใหม่ก็ล่าช้าลงไปแต่คราวนี้แรชฟอร์ดเสนอตัวเองนะครับว่าต้องผ่าแล้วครับไม่ไหวแล้วเอาให้มันหายขาดไปเลยอย่างน้อยมันก็เป็นทางเดียวที่จะทำให้หัวไหล่ของเขาเนี่ยดีขึ้นแน่ๆหลังจากที่เขากลับมารายงานตัวที่สโมสรนะครับก็เอาละเตรียมตัวเสี่ยงได้เลยมันเป็นทางเลือกเดียวครับอีกอย่างหนึ่งเขาค่อนข้างมั่นใจในทีมแพทย์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายๆเคสที่นักเตะบาดเจ็บแล้วกลับมาลงเล่นได้เร็วกว่าที่คาดอย่างเช่นในเคสของลุคชอครับเจ็บเอ็นร้อยหวายเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับตอนแรกเนี่ยถูกประเมินว่าจะต้องพักรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือนแต่สุดท้ายลุคชอก็พักแค่สองสัปดาห์หรือในกรณีของแฮร์รี่แม็กควายครับเจ็บเอ็นข้อเท้าครับในช่วงท้ายซีซั่น จนพลาดโอกาสลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกนะครับที่แมนยูไนเต็ดนั้นแพ้จุดโทษให้กับเยเรอัลแต่สุดท้ายเขาก็ใช้เวลาฟื้นตัวเนี่ยประมาณ สอง สัปดาห์ครับกลับมาช่วยทีมชาติอังกฤษได้ทันครับในศึกยูโร สองพันยี่สิบ เพราะว่าเรื่องที่เราไม่คาดฝันมันก็เป็นไปได้อีกครับหลังจากที่ตัดสินใจว่าเอาละจะผ่าแล้วทีมงานจากแมนยูไนเต็ดก็ประสานงานไปที่ศัลยแพทย์ครับผู้ผ่าตัดแต่ปรากฏว่าคิวไม่ว่างทางทีมศัลยแพทย์เนี่ยบอกว่าพร้อมที่จะผ่าตัด rashford เนี่ยก็คือต้องรอถึงช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมครับนั่นจึงทำให้ตัวเขาเนี่ยเสียเวลาไปอีก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับจากตอนแรกเนี่ยที่คาดการณ์ว่าถ้าผ่าตัดตามกำหนดเวลาเดิมนะครับเขาอาจจะพลาดสัก สองถึงสาม เกมแรกแล้วก็กลับมาช่วยทีมได้แต่พอเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าไปครับการผ่าตัดล่าช้าไปอีกเพราะฉะนั้นการพักฟื้นก็ต้องล่าช้าไปอีกครับจนมีการคาดการณ์ว่าเขาอาจจะต้องพลาดถึงแปดเกมนะครับในช่วงเปิดฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามครับมันไม่มีเวลาหรือไม่มีทางเลือกอื่นๆอีกแล้วครับสุดท้ายก็ตัดสินใจขึ้นเขียงผ่าตัดจนได้ครับและตอนนี้ก็เริ่มกลับมาพักฟื้น Recovery แล้วนะครับรอเรียกความฟิตให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่บอกครับแม้ว่าการผ่าตัดครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้รับประกันผลการรักษานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการพักฟื้นเนี่ยแหละครับ rashford ต้องพักให้มากที่สุดครับฟื้นฟูร่างกายให้ดีที่สุดครับเพื่อหัวไหล่ของเขาให้กลับมาพร้อมใช้งานเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างที่เคยทำได้ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ในช่วงต้นฤดูกาลมันก็พอจะเดินหน้าไปได้ครับในเมื่อมีเจดอนซานโชเข้ามานอกจากนี้ยังมีคริสเตียโนโรนัลโดเติมเข้ามาอีกนะครับเป็นแกนรุกที่ทำให้ทัพปีศาจแดงนั้นดูน่ากลัวขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยครับเพราะฉะนั้นทางเลือกของโอเลกุนนาร์ ซูชาเลยค่อนข้างจะปล่อยวางในเคสของ rashford ได้นี่คือเรื่องราวไหล่เจ้าปัญหาครับของ rashford ครับมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวครับพอจะเข้าใจได้ครับว่าทำไมถึงไม่รีบผ่าตัดเพราะช่วงตรงนั้นเนี่ย rashford ถือว่าเป็นกำลังสำคัญจริงๆครับทีมขาดไม่ได้จริงแล้วในช่วงแรกที่เริ่มเจ็บนะครับมันก็ดูเหมือนว่าพอถูไถได้นะไม่ได้มีอาการหนักหน่วงอะไรมากมายแต่ของที่มันเสียแล้วนะครับมันก็ค่อยๆผุพังไปครับและยิ่งร่างกายของมนุษย์เรามันก็ค่อยๆแบบช้ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายมันก็มาปรากฏผลในช่วงทีมชาติเนี่ยแหละครับที่เขาไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมมากนักซึ่งถ้าหากจะถามว่าทำไมไม่รีบผ่าตัดมันก็เป็นเพราะว่าความยอดเยี่ยมของ rashford เนี่ยแหละครับที่มันทำให้แมนยูไนเต็ดนั้นต้องพึ่งพาเขาอยู่และต้องฝืนเล่นกันมาเนี่ยประมาณ เก้า เดือนแต่สุดท้ายแล้วทางออกที่ดีที่สุดก็คือการซ่อมแซมครับแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้นะครับแมนยูไนเต็ดจะได้อีกหนึ่งอาวุธสำคัญครับเข้ามาเล่นร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดเองก็ตามแต่หรือถ้าเจดอนซานโชปรับตัวได้เรียบร้อยแล้วสามประสานแดนหน้าของแมนยูไนเต็ดก็พร้อมวัดทุกทีมครับคิดยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราด้วยนะครับนอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram ครับรวมถึงช่องทาง Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast ครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast